สวัสดีค่ะคลิปการซ้อมร้องเพลงเทิดพระเกียรติของทีมงานขับร้องและดนตรีจิตอาสาเพื่อการพัฒนา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นซ้อมเพลงเทิดพระเกียรติพ่อครั้งที่หนึ่งของทีมขับร้องเพลงจิตอาสาเพื่อการพัฒนา การซ้อมร้องครั้งที่หนึ่งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งจังหวะ และทำนอง จะมีการแยกเสียงประสานในการซ้อมครั้งที่สองและที่สามต่อไปซึ่งผู้อำนวยเพลงกำลังออกแบบ การประสานเสียงร้องซึ่งจะนำมาซ้อมร้องในครั้งต่อๆไป
มดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง กราบถวายบังคม เสด็จสู่สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่สวรรคาลัย กราบถวายบังคม เสด็จสู่ สวรรคาลัย